สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ PaanRung จะพาไปไปนานะคะ ไปทำงานที่นานะคะ เรามีภารกิจหลายอย่างนะคะ ที่นาของเรานะคะ เอ่อแล้วก็จะไปดูดน้ำไปสูบน้ำ <laughs> เอ่อจากสระไปใส่ข้าวนะคะ แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวด้วยนะคะ นานี้นะคะก็อยู่ติดโรงเรียนมัธยมบ้านโคกก่อนะคะ ค่ะ ไปกันค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็ดิฉันเป็นคนขับนะคะ เป็นโชเฟอร์นะมาดูก่อน นานๆจะขับทีตายตายจำได้ไหมเนี่ยโอเค ปุ๊บโอเคนะคะ ปรับปรับก่อนโอเค
เกียร์ ดึงดึงดึงลงมาสุดเลย
อันนี้ก็ดีดี โอเค คุณผู้ชมค่ะ ค่อยๆไปนะ โอ้ขออภัยมือใหม่นะคะ โอเคคุณผู้ชมวันนี้ก็ไปกับน้องเขยนะคะน้องสาวก็ขายของที่บ้านนะคะ ค่ะก็ เดี๋ยวค่อยๆขับไปนะคะระยะทางจากนี้ไปถึงที่นาก็ประมาณสองกิโลนะคะคุณผู้ชม ค่ะทุกๆครั้งนะคะที่พวกเราขับผ่านนะคะตรงนี้เป็นดอนตะปูนะคะ เราก็จะบีบแตรติ๊ดๆนะคะให้หลวงตาให้ให้หลวงพ่อน่ะ หลวงพ่อตะปูอะค่ะ ว่าเราขับมาไปธุระแล้วกลับมาถึงนะคะทุกครั้งนะคะเพื่อขอพรนะคะให้การเดินทางนั้นปลอดภัยนะคะคุณผู้ชมวันนี้แดดออกจ้าเลยนะคะร้อนมากเลยไม่รู้ว่าดิฉันจะตัวดำหรือเปล่านะคะเพราะว่าไม่ได้มีเวลาทาครีมนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งทำงานที่สวนนะคะทำงานที่สวนแล้วก็ตัดตัด ตัดต้นไม้ค่ะ เสร็จแล้วก็ได้เวลาไปนาอีกนะคะเนี่ยค่ะชีวิตชนบทคุณผู้ชมเอ้ยมีแต่งานกับงานกับงานแต่ไม่มีเงินคุณผู้ชมมีแต่งานไม่มีเงิน ก็ก็ทำกันไปนะคะเกิดมาเป็นลูกอีสานลูกชาวนานะคะโอเคดูวิวข้างหน้านะคะคุณผู้ชมว่านาเราอ่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะนี่ถนนเส้นนี้ก็ตรงไปนู่นแหละค่ะตรงไปที่ถนนบรบือมหาสารคามนะคะนี่ค่ะสิบเก้าจากตรงนี้ไปนะคะสิบเก้านะคะจากบ้านเราก็ยี่สิบกิโลนะคะ ค่ะพอมาถึงตรงนี้เรารู้แล้วว่า จากบ้านเรามาตรงนี้ก็หนึ่งกิโลนะคะแล้วก็ไปอีกนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ อืม ก็เป็นเขต อุ้ยเขาดำนาดูสิคุณผู้ชมน่าสนุกไหมอู้น่าสนุกไหม <laughs> อยากถ้ามีเวลาอยากจะมาทำวิดีโออยู่ ใกล้จะถึงแล้วนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะโรงเรียนนะคะโรงเรียนมัธยมนะคะของตำบลโคกก่อนะคะ เด็กๆก็มาเรียนที่นี่นะคะแต่น่าเสียดายตอนที่เราจบป หก แล้วอ่ะเราก็ไม่มีโอกาสได้เรียนนะคะเพราะว่าต้องไปทำงานกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชมคะมีแต่หลานๆนะคะที่ได้เรียนนะคะ ค่ะก็เลี้ยวตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชม คือไม่ไกลค่ะปกติเมื่อก่อนนี้ก็เดินมานะคะเดินมาตอนนี้มีรถมีเรือมี มอเตอร์ไซค์อะไรก็ขับมานะคะ อ๋อคันนี้มาก็
หยุดก่อนให้เขาสวนมาก่อน
ฮะ
หยุดให้เขาไปก่อน
เออ
ถนนมันแคบ
แคบ พ้นหรือเปล่า พ้นอยู่พ้นอยู่พ้นอยู่ว่ามันไม่แคบเท่าไหร่แล้ว ค่ะที่นาข้างๆกันนะของญาติๆนะคะคุณผู้ชมของญาติๆที่ได้รับมามรดกมาจากปู่ย่าตายายนั่นแหละ เพราะว่าตระกูลน่ะใหญ่นะคะนี่คือเป็นนาของยายเมงนะคะแต่ตอนนี้นะคะก็ เป็นพื้นที่ที่โอนให้น้องชายนะคะ แล้วก็เราซื้อเพิ่มอีกสามไร่คิดว่านะคะที่ที่อยู่ติดๆกับน้องชายนะคะแล้วเราก็จะไปพาไปดูนะคะนาน้อยๆของเรานะคะตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะนาน้อยๆของเรา
เดี๋ยวมีรถถังอยู่หก
อุ้ยรกมากเลย น้องเคยบอกว่า <laughs> จะหาเวลามาทำความสะอาดถนนอยู่ว่าไงนี่นะคะตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะคะ ที่ดินนะคะที่PaanRungซื้อไว้นะคะตรงนี้ไปถึงตรงหนองน้ำแล้วหลังหนองน้ำนู่นนะคะนี่นี่มันก็ไม่กว้างมากนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าปลูกบ้านก็ได้เลยนะคะตรงนี้นะคะปลูกบ้านหรือว่ามาทำสวนหย่อมสวนอะไรก็ได้นะคะถ้าชอบนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันอยู่ติดโรงเรียนเลยนะคะเนี่ยหลังโรงเรียนนะคะ ซึ่งไฟฟ้าอะไรเข้ามานะคะ ข้างๆนู้นก็บ้านญาติที่เขาออกมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็ดิฉันนะคะก็ทำหนองหนองน้ำไว้อย่างลึกเลยนะคะคุณผู้ชมแต่เอาปลามาปล่อยนะคะมีแต่คนมาเอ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 าไฟฟ้ามาช็อตเอานะคะคุณผู้ชมนี่เอามาช็อตเอาอู้ปลาเราก็ไม่เหลือเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่มีใครมานอนเฝ้านะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็หากินทำมาหากินเนาะ ก็ได้กุศลไปนะคะคุณผู้ชมแบ่งๆกันกินนะค่ะมาถึงนาแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆขับจะจะไปจอดตรงไหนคะ ตรงนู้นไหม
ลงไป
ลงไปฮะ
ลงไป
ลงไปเลยก็ได้นะ ค่ะถามโชเฟอร์ก่อนว่าโอ๊ยไม่ใช่ <laughs> ถามโชเฟอร์ประจำนะคะนี่โชเฟอร์ชั่วคราวก่อนว่าให้จอดตรงไหนดีนะคะจะได้ไหมนี่มาถึงนาแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลงไปนะคะจะลงไปโอเคเราจอดจอดตรงนี้ตรงนี้เป็นลุมก็ได้
จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
โอเครู้แล้วจอดตรงนี้มันสะอาด
จอดก่อนจอดก่อนนะ
โอเค โอเคค่ะเดี๋ยวลงไปชมนานะคะว่าเราจะมี activity อะไรบ้างนะคะวันนี้นะคะ
ปิดแล้ว